สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกๆท่านนะครับ ที่ชื่นชอบในการเลี้ยงนกเขาใหญ่เนาะต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับช่องบุญนกเขาใหญ่สาย2นะครับ วันนี้ก็จะพาอาจารย์ทุกท่านมาชมวิธีฝึกนกของผมนะครับ ก่อนฝึกเข้าพเนียดนะครับ ผมก็จะเอา นกนะครับ ที่ผม เลี้ยงไว้ชำไว้เนาะ ที่ได้อายุแล้วนะครับ ผมก็จะออกมา แขวนข้างนอกอย่างนี้ก่อนนะครับ นี่นะครับ ยกตัวอย่างตัวแรกนะครับ ก็จะให้เขา มาอาบแดดก่อนนะครับ อาบแดดแล้วก็ ย้ายที่แขนเขาบ่อยๆนะครับ ตื่นเช้ามาผมก็จะมาย้ายออกมาข้างนอกก่อนนะครับ แต่ตัวนี้อายุยังไม่ได้นะครับ อายุเพิ่ง3 เดือนกว่านะครับ3 เดือน 4 เดือนนะครับ แต่ว่าเริ่มถ่ายเป็นขนบ้านแล้วนะครับ ตัวนี้ครับ นกเล่นแล้วนะครับ ตัวนี้ครับ เป็นนกเสียงกลางขึ้นนะครับ เสียงกลางปีนใหญ่นะครับ ตัวนี้ครับ คูเดียวแล้วนะครับ ลงกระดิบปีกแล้วก็ คูแล้วนะครับ ตัวนี้ครับ เห็นนกป่าไม่ได้นะครับ ตัวนี้ครับ โอเคครับ ก็จะพาอาจารย์ทุกท่านไปชมนกพร้อมผึกของผมนะครับ ที่ ผมเอามาออกยืดเส้นยืดสายเนาะเอาออกมายืดเส้นยืดสายนะครับ ก่อนเข้าพเนียดนะครับตัวนั้นนะครับไปครับผม นะครับ ก็จะพาอาจารย์ทุกท่านมาชมนก พร้อมผึกของผมนะครับ ก็ก่อนเข้าพเนียดนะครับ ผมก็จะเอาออกมา แขวนไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ อาบแดดก่อนนะครับ ดู พัฒนาการของเขาก่อนค่ะเขาจะมีขันยูนมีเรียกไหมครับ ก็ต้อง ดูความพร้อมของเขาก่อนนะครับ นี่ครับผมก็จะเอามาแขวนไว้ ตรงนี้ทุกวันนะครับ สำหรับนกพร้อมผึกของผมนะครับ ตัวนี้อายุได้แล้วนะครับ พร้อมเข้าพเนียดแล้วนะครับ แต่ว่าเขาถ่ายขนอยู่นะครับ ยังไม่เต็มนะครับ ยังมีขนบัวอยู่นะครับ ก็ น่าจะ รออีก ประมาณสัก เดือนหนึ่งหรือว่า เดือนกว่านี่นะครับ ก็น่าจะเอาออกเล่นได้นะครับ ตัวนี้เป็นนกหนึ่งกุกนะครับ นกหนึ่งกุกแล้วก็เป็นนกเสียงเล็กนะครับ ตัวนี้ครับขาลมบางๆนะครับ มีขัดอยู่นะครับ มีขัดมีหนุนอยู่นะครับ แต่ว่าก็นานๆก็จะมีขัดทีนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับวิธีฝึกนกของผมนะครับ ก็จะเอาออกมา ไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ แต่ตัวนี้เล่นแล้วนะครับ มีนกป่าเขาก็จะขันโยนมีเรียกแล้วนะครับ มีคูเดี่ยวแล้วนะครับ ตัวนี้ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมาอาบแดดเกือบทุกวันนะครับ ผมเอามาแขวนไว้ตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็น เจ้าเสียงเล็กนะครับ นกพร้อมผึกนะครับ โอเคครับเดี๋ยวก็จะพาอาจารย์ทุกท่านไปชมขุนพลตัวต่อไปครับผม นะครับก็จะพาอาจารย์ทุกท่านมาชมอีกหนึ่งขุนพลของผมนะครับ ตัวนี้เป็นนกผึกแล้วนะครับ เห็นเจ้าหลอดนะครับตัวนี้ครับ สองกุกห้อยนะครับตัวนี้ครับ สองกุกยาวๆนะครับนานๆก็จะมีหนึ่งกุกมาแกมเนาะตัวนี้ครับ ก็เป็นนกเข้าพเนียดแล้วนะครับเล่นแล้วนะครับตัวนี้ครับ นี่นะครับตัวตนของเขานะครับ นกผึกแล้วนะครับตัวนี้ครับ เอาออกมายืดเส้นยืดสายตรงนี้เกือบทุกวันนะครับ เจ้าหลอดนะครับ เป็นนกเสียงเล็กจวดๆนะครับ เสียงเล็กเปิดๆนะครับตัวนี้ครับ เสียงเล็กของหองเนาะ เข้าพเนียดก็ หลายครั้งแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่มีเสลยนะครับตัวนี้ครับ ช่วงนี้ก็ช่วงถ่ายขนนะครับก็ยังไม่ได้ออกเล่นนะครับ ก็จะเอาออกมายืดเส้นยืดสายอาบแดด ตรงนี้ก่อนนะครับกับทุกวันนะครับ นี่นะครับตัวตนของเขานะครับ เจ้าหลอดนะครับ เป็นนกผึกแล้วนะครับตัวนี้ครับ เสียงเล็กสองกุกห้อยนะครับ นี่นะครับตัวตนของเขานะครับ โอเคครับก็จะพาอาจารย์ทุกท่านไปชม ขุนพลตัวต่อไปครับผม ครับก็จะพาอาจารย์ทุกท่านมาชมอีกหนึ่งขุนพลนะครับ ตัวนี้เป็นนก ชำนะครับ เป็นเฉลยของเจ้าสองนะครับตัวนี้ประมาณ1เดือนนะครับ1เดือนเศษๆนี่นะครับ แต่เล่นแล้วนะครับตัวนี้ครับ เป็นนกหนึ่งกุกนะครับเสียงกลางนะครับเสียงกลางลงเนาะตัวนี้ครับ มี ขันโยนมีเรียกแล้วนะครับ นกตัวนี้ครับขึ้นเร็วนะครับ นกที่อยู่แถวผมอยู่นี่นะครับแถวสาย2นี่นะครับ ไล่ก็ต่อไล่หน้าบ้านเลยนะครับตัวนี้ครับ ผมลงคลิปอยู่นะครับอาจารย์ที่ติดตามผมก็น่าจะ จำได้อยู่นะครับตัวนี้ครับ ก็เอาออกมายืดเส้นยืดสายตรงนี้เกือบทุกวันนะครับ เป็นนกชำเนาะตัวนี้นะ ขันแล้วเรียกแล้วนะครับเล่นแล้วนะครับตัวนี้ครับ ถือว่าขึ้นเร็วนะครับ นะครับพึ่งขนใสแล้วนะครับจะคูหรือเปล่า <laughs> ยังไม่มีชื่อนะครับตัวนี้ครับ ผมก็จะเอาออกมายืดเส้นยืดสาย ตรงนี้นะครับอาบแดดนะครับพอ สายๆหน่อยก็จะได้เก็บนะครับเพราะว่าวันนี้วันเสาร์เนาะ เดี๋ยวก็จะมีลูกค้าเข้ามา ใช้สนามจักรยานเนาะผมก็ต้อง อาบแดดแล้วก็ สายๆหน่อยก็รีบเก็บนะครับ ตัวนี้เป็นนกหนึ่งกุกนะครับเสียงกลางเนาะเสียงกลางลงนะครับ เล่นแล้วนะครับตัวนี้ครับ ถือว่าเป็นนกที่ขึ้นเร็วนะครับที่ผมไล่มาเนาะเป็นตัวนี้นะครับไล่มาอาทิตย์หนึ่งเขาก็เล่นแล้วนะครับตัวนี้ครับ มีขันยูนแล้วก็ตอนแรกผมใส่ในกรงรวมก่อนนะครับ มีหลายตัวเขาก็ไล่คูนะครับไล่คูไล่จิกเพื่อนนะครับตัวนี้ครับ ก็พอดีผมก็แยกขึ้นกรงเดียวนะครับขึ้นคนเดียวเขาก็ขันนะครับ โอเคครับก็จะพาอาจารย์ทุกท่านไปชมขุนพลตัวต่อไปครับผม โอเคครับก็ หลังจากชมตัวที่4ไปแล้วครับก็จะพาอาจารย์ทุกท่านมาชมตัวที่5นะครับ ฝั่งนี้ผมจะชำนกไว้5ตัว5ขุนพลนะครับ ก็จะเอาออกมายืดเส้นยืดสายอาบแดดตรงนี้เกือบทุกวันนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่5นะครับ ตัวนี้เป็นนกชำอยู่นะครับ อยู่กรงก็ประมาณ เดือน2เดือนนี้นะครับ ก็เพิ่งคัดขึ้นกรงนะครับตัวนี้ครับแต่ขันแล้วนะครับขันแล้ว เรียกแล้วนะครับตัวนี้ครับเสียงกลางขึ้นเนาะตัวนี้ครับ เสียงกลางๆเสียงกลางปีนใหญ่เลยนะครับตัวนี้ครับ เป็นนกหนึ่งกุกนะครับ นี่นะครับตัวตนของเขานะครับ ก็จะมาอาบแดดตรงนี้เกือบทุกวันนะครับ ก็มันมีข้อดีหลายอย่างนะครับที่เราย้ายที่แขวนบ่อยๆนะครับ หนึ่งก็ให้นกคุ้นชินกับเราเนาะ ให้นกคุ้นหน้าคุ้นตากับเรานะครับ ก็ตอนแรกๆเขาก็จะดิ้นหน่อยนะครับแต่พอเราย้ายเปลี่ยนทุกวันทุกวันอย่างนี้เขาก็จะเริ่ม นิ่งนะครับนกก็จะนิ่งเร็วนะครับ ถ้าอาจารย์ท่านไรเนาะมีเวลานะครับมีสถานที่นะครับ ก็ ขยับที่แขวนบ่อยๆนะครับ ย้ายไปตรงนู้นย้ายไปตรงนี้นะครับ วันนี้ย้ายออกมาแล้วก็วันหน้าก็เอาไปตรงนู้นแล้วก็วันต่อไปก็ย้ายไปตรงนู้นตรงนี้นะครับก็ขยับไปเรื่อยๆนะครับ แต่ของผมนี่ก็ ตื่นเช้ามาปุ๊บก่อนทำงานนะครับ ต้องตื่นแต่เช้านะครับก็จะมาย้ายก่อนนะครับย้ายออกมา แขวนไว้เนาะนี่นะครับบริเวณนี้นะครับ ที่ผมแขวนไว้นะ ตรงนู้นอีกตัวหนึ่งนะครับนู้นนะครับ ตรงนู้นจะเป็นเจ้าหลอดนะครับ แล้วก็ตรงนู้นอีก ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ ตรงนู้นอีกนะครับตัวหนึ่งนะครับ ผมก็จะย้ายแบบนี้นะครับ มาแขวนอาบแดดเขาก็จะ นกถ้ามีความพร้อมนะครับ นกตัวอย่างเช่นตัวนู้นนะครับ เป็นนกพร้อมผึกเนาะ เขาก็จะขันก่อนเพื่อนนะครับ ตัวนู้นครับ ออกมาแป๊บเดียวเขาก็ขันแล้วครับ ทั้งขันทั้งเรียกนะครับ ถ้ามีนกป่า หลงมานะครับ เขาก็จะคูใส่นะครับ ตัวนู้นครับ นี่นะครับ วิธีฝึกนกของผมก็จะประมาณนี้นะครับ ตรงนู้นก็จะเป็นเจ้าหลอดนะครับ นู้นนะครับ เจ้าหลอดก็จะอยู่ตรงนู้นนะครับ ตัวนู้นผึกแล้วนะครับ นกผึกแล้วนะครับ เอาออกมาแป๊บเดียวก็เล่นแล้วนะครับ ตัวนู้นครับ สองกุกห้อยเสียงเล็กจวดๆนะครับ ตัวนู้นครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เสียงกลางปีนใหญ่นะครับ เล่นแล้วเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ครับ นี่นะครับเขาก็จะได้อาบแดดนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัว อันนี้ก็นกชำนะครับ ที่ไปเป็นนกชำเนาะนกเดือนเศษๆ2 เดือนนี่นะครับ ก็เริ่มนิ่งแล้วนะครับ โอเคครับก็ คลิปนี้ก็จะพาอาจารย์ทุกท่านมาชม วิธี ฝึกนกของผมนะครับ ก่อนเอานกเข้าพะเนียดเนาะ ผมก็จะทำแบบนี้กับทุกวันนะครับ เอานกออกมา ยืดเส้นยืดสายอาบแดดนะครับ นู่นนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็จะฝาก ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามช่องวุฒิเขาใหญ่สาย 2ด้วยนะครับ สุดท้ายก็จะกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม